สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ การรักษาการปวดคอกับปวดหลังนะครับ ที่ผมเป็นเนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับ ก็คือการรักษาโรคออฟฟิศซินโดรมนั่นเองนะครับ ซึ่งการรักษาที่ผมไปรักษานะครับ เป็นการรักษาแบบการฝังเข็มแบบตะวันตกนะครับ หรือเขาเรียกว่า Dry Needling นั่นเองนะครับ ก็คือการฝังเข็มแบบแห้งนะครับ ก่อนที่ผมไปรักษาเนี่ยผมก็พยายามหาบทความอ่านนะครับ แล้วก็ไปเจออยู่บทความหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าอ่านบทความนี้มาจากที่ไหนนะครับ วันนี้เนี่ยต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ ก็คือว่าการที่เราปวดกล้ามเนื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอหรือว่าหลังหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เนื่องจากว่าเราเนี่ยใช้งานกล้ามเนื้อตรงนั้นเนี่ยในการลักษณะของผิดรูปแบบนะ อาจจะแบบคุณใช้กล้ามเนื้อเนี่ยตรงส่วนนั้นเนี่ยมากเกินไปทำให้กล้ามเนื้อตรงส่วนนั้นเนี่ยมีอาการมัดเกร็งนะครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ตรงนี้การฝังเข็มตรงนี้เนี่ยฝังเข็มลงไปเนี่ยจะเป็นการฝังเข็มเพื่อคลายจุดนะครับ ก็คือจุดที่มันปวดนั่นแหละเขาเรียกว่าเป็นจุด trigger point นะครับ จุดที่มันปวดตรงนี้นะครับ ก็คือฝังไปปุ๊บนะครับ ก็คือมันจะทำการเหมือนกับ reset เจ้าตัวกล้ามเนื้อของเรานะครับ ให้มันกลับไปอยู่ในส่วนของแบบเดิมนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการรักษากับคุณหมอดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ
ปวดคอแล้วก็ปวดหลังช่วงล่างนะครับเออหลังฝังเข็มไปเป็นไงบ้างนะครับ
ใช่ครับ คือช่วงสัปดาห์แรกครับ หลังจากฝังเข็มไปมันนับวันวันที่สองวันที่สามอ่ะมันเหมือนมันดีขึ้น
อ่าวันที่สองวันที่สามดีขึ้น
นะครับแต่ว่าพอ อ่าพอเหมือนกับเมื่อวานเนี่ยอาการปวดมันเริ่มกลับมานะครับ แต่ว่ายังยังไม่เท่ากับตอนแรกที่เป็น
อ่า
อ่า
ครับ
นะครับ คืออาจจะเป็นด้วยของลักษณะการทำงานของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้แบบ
ครับอืม
ยังกลับมาอยู่
ตอนนี้ที่เริ่มกลับมาปวดเนี่ยปวดสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของเดิมได้นะครับ
ประมาณแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเดิมโอเคก็ถือว่าถือว่าน่าพอใจนะ
อืม
ยังมีอาการปวดเนี่ยยังรบกวนเวลาทำกิจกรรมอะไรบ้างไหมครับ
คือต้องบอกว่าน้อยลงเยอะครับ
น้อยลงเยอะ
น้อยลงเยอะ คือการปวดเหมือนกับว่า
อืม
เอ๊ะ พอเราอยู่นานๆเงี้ย การปวดเนี่ยเริ่มกลับมา แต่ก่อนเนี่ยคือสักพักหนึ่งปวด
ครับ
สักพักหนึ่งปวดแล้วอะไรเงี้ย แต่นี่คือแบบเหมือนกับว่าต้องอยู่ตำแหน่งนั้นนานๆเนี่ย
อ่า
มันถึงจะเริ่มกลับมาปวด
อ่าหมายถึงเช่นนั่งนานๆนั่งทำงานนานๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
ตอนนอนไม่ทราบปวดไหมครับ
ตอนนอนน้อยลงครับน้อยลง
นอนน้อยลงก็คือนอนนอนไม่ค่อยมีปัญหาละ
ใช่ ใช่ครับ
โอเคยอดเยี่ยมเลยครับที่อาการยังเหลือบ้างเนี่ยเป็นที่เอ่อบ่าหรือว่าเป็นที่หลังนะครับ
ทั้งคู่ครับ เป็นทั้งคู่
ทั้งคู่ยังเหลืออยู่ได้ครับถ้างั้นเดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวทั้งสองข้างเป็นพอๆกันไหมครับ
อ่า ข้างขวาจะหนักกว่า
ข้างชี้ตำแหน่งที่ที่เป็นนะครับ
ตรงก็ประมาณตรงช่วงเดิมนะครับ
ปวดประมาณตรงนี้นะครับสองข้างนะเอ่อถ้าถ้ามาด้านข้างตรงนี้ล่ะปวดไหมครับ
ใช่ครับ ด้านข้างตรงนั้นไม่ปวดครับส่วนใหญ่จะตึงตรงส่วนนี้ซะมากกว่าครับ
ตรงนี้ไม่ค่อยปวดนะ โอเคได้ครับน่าจะมีจุดที่กล้ามเนื้อเกร็งน่าจะอยู่แถวนี้ใช่ตรงนี้ไหมครับ
มัน
ตรงตรงนี้เหมือนยังมีนิดๆอยู่ นิดๆโอเคได้ถ้าเป็นด้านนี้ครับ
ด้านนี้เหมือนน้อยกว่า
อืมด้านขวามากกว่าโอเคเดี๋ยวผมขอเช็คลงมาที่นี่ ตรงนี้ไม่เท่าไหร่แล้ว ตรงนี้ก็ไม่เยอะ นะครับ เพราะงั้นอันนี้เดี๋ยวถ้านอนส่วนเอ่อที่หลังเนี่ยเดี๋ยวรบกวนลองลุกขึ้นยืนนะครับก้มหลังเต็มที่เลยครับก้มอย่างนี้ปวดไหมครับ
มันไม่ปวดครับมันตึงที่ขา
ไม่ปวดตึงอย่างเดียวอ่ะต่อไปลองยืนตรงครับลองแอนตัวมาด้านหลังครับอย่างนี้ปวดไหมครับ
มันนิดๆตรงตรง
นิดนิดนะประมาณกลางๆครับกลางๆถ้าเอียงไปทางขวาแล้วครับอย่างนี้
ใช่ครับ อืมไม่ครับ
ไม่เท่าไหร่เอียงซ้ายครับ เอียงซ้ายไม่เท่าไหร่นะโอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวผมจะฝังเข็มเพิ่มเก็บรายละเอียดในบางจุดให้นะครับ
ไม่ครับ ครับ
ครั้งที่แล้วไม่ทราบกลับไประบมเยอะไหมครับ
อืมผมว่าไม่นะครับ
ไม่นะดีครับ อืมนิดหนึ่งละเห็นไหมครับรู้สึกพอกล้ามเนื้อมันคลายตัวมันก็จะอาการปวดมันจะดีขึ้น
อืม
แต่รอบนี้ก็น้อยน้อยกว่าคราวที่แล้วเยอะเลย
ที่มันดีดเมื่อกี้นี่คือเหมือนคลายตัวหรือว่ามันอะไร
ใช่ มันคลายตัวใช่ครับเนี่ยตรงนี้ก็จะแต่ว่ามันมันไม่เยอะเหมือนเหมือนครั้งก่อนนะ
อ๋อ อันนี้คือเราฝังเพื่อให้กล้ามเนื้อมันคลายตัวใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับเราก็จะไม่ได้คาเข็มเอาไว้
อืม
คือมันแป๊บเดียวจริงๆปกติก็ไม่ได้มีเลือดออกเพียงแต่ผมก็จะกดไว้เพื่อเหมือนกับแน่ใจว่ามันมันไม่มีอะไร แต่ก็มักจะเป็นอย่างนี้ครับคือครั้งแรกเนี่ยเราก็จะ ต้องทำเยอะเพราะว่ามันยังเป็นเยอะอยู่เราก็จะเรียกว่ากวาด กวาดไปทั่วแต่ว่าพอตอนหลังพอเป็นน้อยลงเราก็จะ ทำเฉพาะจุดที่ยังเหลืออยู่ครับ อืมอันเนี้ยพอโดนแล้วเนี่ยมันจะ มันจะกระตุกนะครับ ของเราเลเซอร์ต่อเพื่อเพื่อช่วยลดการระบม
ครับ
เลเซอร์เนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ที่ช่วยลดการระบมได้
อืม
คืออันนี้คือผมสังเกตจาก บัคที่ คุณหมอบางท่านลงเข็มเสร็จเนี่ยคนไข้ระบมหลายวันมากเลย
อืม
ผมก็เลยพยายาม ลดจุดเนี้ยด้วยการที่เอาเลเซอร์มาช่วยเลเซอร์มันก็จะช่วยลดปวดลดระบมด้วยนะครับ
นะครับก็แค่อยากถามว่าไอ้การฝังเข็มเนี่ยมันมันไปช่วยกระตุ้นยังไงอะครับ
มันช่วยคลายกล้ามเนื้อ
ช่วยคลายกล้ามเนื้อ
ครับอันนี้คือฝังเข็มเพื่อคลายกล้ามเนื้อเลยเรา
อืม
ผมทำอย่างอื่นไม่เป็นหมายถึงว่าฝังเข็มเพื่อ ลดไขมันหน้าใสหน้าเด็กทำไม่เป็น
อืม คือมันเป็นคนละศาสตร์กัน <laughs> อ๋อ
<laughs> คนละศาสตร์กันอันนี้เป็นเป็นแผนตะวันตก
อืม
ครับเพื่อคลายกล้ามเนื้ออย่างเดียวมันก็จะคลายกล้ามเนื้อลดปวดแล้วก็ลดอาการเกี่ยวเนื่องที่เกี่ยวข้องกับการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อเช่นบางคน บางคนเกร็งตรงนี้แล้วมันปวดหัวปวดคล้ายๆไมเกรนรู้สึกมึนๆหัวตื้อๆหัวเหมือนเหมือนคิดอะไรไม่ค่อยออกสมองไม่ค่อยแล่นอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ช่วยได้
อื มไอจุดที่กล้ามเนื้อที่เราเกร็งอะครับอันนี้นี่คือมันเป็นเพราะว่าเลือดมันไปฝังอยู่หรือว่ายังไงครับที่
ครับ ครับ เอ่อส่วนใหญ่แล้วเหตุที่กล้ามเนื้อมันเกร็งเนี่ยเกิดจากการนั่งทำงานหนัก
อืม
คือมันมักจะอยู่ในท่าเดิมเป็นเวลานานๆนะครับเช่นแบบสมมตินั่งแล้วอ่ะก้มเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่นานๆ
อืม
หรือว่าอ่ะใช้คอมนานๆเขียนหนังสืออ่านหนังสือนานๆก้มเยอะกล้ามเนื้อบริเวณนี้มันเกร็งตัวมันก็เลยทำให้ปวดขึ้นมา
อืม อืม
เอ่อการที่เราคลายเนี่ยมันเหมือนกับคล้ายๆเรากดปุ่ม reset นะ
อืม
คือ reset มันให้มันกลับสภาพเดิมแต่ทีนี้พอมันกลับสภาพเดิมเนี่ยไอตอนทำไปแรกๆอ่ะมันหายปวดเพียงแต่ว่าพอสักพักไปเนี่ยถ้าพฤติกรรมยังเหมือนเดิมถ้ายังมีกิจกรรมที่ต้องอ่ะเนี่ยก้มใช้โทรศัพท์นานๆมันก็สามารถเป็นขึ้นมาได้อีก
อืม อืม
เราก็ถึงจะแนะนำเอ่อหนึ่งก็คือท่าบริหารยืดกล้ามเนื้อด้วยตัวเองนะครับที่ให้กลับไปทำที่บ้านอย่างที่สองก็คือกิจกรรมที่ทำเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเน้นว่าให้ลุกเดินบ่อยๆ
อืม อืม
อย่านั่งเป็นเวลานานร่างกายมนุษย์ไม่ได้เกิดมาเพื่อมานั่งเราเกิดมาเพื่อมาวิ่งเข้าป่าล่าสัตว์สมัยก่อนนะ
อืม
แต่สมัยนี้เนี่ยคือเครื่องอำนวยความสะดวกมันเยอะ
อืม
มันเยอะเกินไปมันเลยทำให้เราเนี่ยนั่งเฉยๆกดปุ๊บสั่งอาหารก็มา
อืม
แทบไม่ต้องลุกไปไหนมันก็เลยจะมีโรคจากการปวดพวกเนี้ยขึ้นมา
โอเคครับ ก็กลับมาสรุปนะครับ การรักษาด้วยวิธีการฝังเข็มแบบตะวันตกนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่าผมไปรักษาเนี่ยทั้งหมด สอง ครั้ง จุดที่ผมปวดนะครับ ก็คือบริเวณต้นคอนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้กับบริเวณหลังนะครับ บริเวณหลังช่วงเอวนะครับ ก็ไปรักษาครั้งแรกนะครับ ต้องบอกว่าเห็นผลเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเคสส่วนตัวนะครับ ผมไม่ได้การันตีว่าการรักษาแบบนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนเนี่ยดีขึ้นเหมือนผมนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยก็ปวดเมื่อยมาตลอดนะครับ แล้วผมเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะไปทำการนวดไทยมันก็ดีขึ้นอะไรอย่างนี้บ้างนะครับ แต่ว่าสักพักหนึ่งมันก็กลับมาเป็นอีกเนื่องจากว่าการที่เราเนี่ยอยู่ท่าเดิมๆนะครับ มันก็เลยทำให้เนี่ยกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ อาการเจ็บปวดมันก็ยังกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์ฝังเข็มตรงนี้นะครับ ก็คือว่าฝังปุ๊บเนี่ยครั้งแรกออกมาเนี่ยโหตัวเบาเลยนะครับ ก็คือว่าครับจุดที่คอตรงเนี้ยต้องบอกว่ารักษาไปเนี่ยเห็นเห็นผลมาตอนที่หมอเนี่ยคุณหมอเขาจิ้มเข็มเข้าไปนะครับ รู้เลยว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันมีการหดกลับเข้ามาแล้วก็ยืดกลับไปนะครับ เหมือนกับว่าหมอเขาบอกว่ามันเป็นการ reset นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้เนี่ยอาการของเจ้าตัวคอเนี่ยการรักษาครั้งแรกเนี่ยกับหลังเนี่ยดีขึ้นนะครับ จากการฝังเข็มครั้งแรกนะครับ ก็คือทำให้คอเนี่ยของผมเนี่ยเออคลายตัวออกไปนะครับ ตัวหลังเนี่ยก็คลายตัวมันมีความตึงมากขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้อาการเนี่ยดีขึ้น แต่ว่าพอผ่านไปสักประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ อาการเนี่ยเริ่มกลับมานะครับ ก็เลยไปหาคุณหมออีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าคุณหมอบอกว่าถ้าอาการเนี่ยมันยังไม่ดีขึ้นให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าอาการที่ผมกลับไปเนี่ยครั้งที่สองคือผมหายไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณหมอบอกโอเคดีมาก งั้นฝังเข็มรอบนี้รอบหนึ่งก็น่าจะหายนะครับ ก็ ทำการฝังเข็มอีกครั้งหนึ่งนะครับที่บริเวณคอกับที่บริเวณหลังนะครับก็สรุปนะครับอันนี้เนี่ยเป็นเคสส่วนตัวนะก็คือสรุปว่าการรักษาด้วยอาการฝังเข็มนะครับก็คือช่วยได้นะครับแล้วก็เห็นผลได้ไวนะครับก็คือว่าครั้งแรกปุ๊บเนี่ยคุณเห็นผลเลยนะครับเพราะว่าว่าอาการมันดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นระยะยาวเป็นยังไงนะครับต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยผมรักษามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับถามว่าอาการกลับไปเป็นอย่างเดิมไหมต้องบอกว่าอาการกลับมาปวดเนี่ยยังมีนะครับแต่ว่าไม่ได้ปวดแบบชนิดเหมือนแต่ก่อนนะครับต้องบอกว่าดีขึ้นแต่เนื่องจากนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือเนื่องจากว่าเราเนี่ยยังประพฤติทำพฤติกรรมเนี่ยซ้ำๆเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อาการปวดมันก็กลับมาเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับคนเป็นเบาหวานนะครับคนเป็นเบาหวานแล้วพยายามที่จะควบคุมน้ำตาลแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยยังกินของหวานๆอยู่เรื่อยอาการเบาหวานมันก็กลับมาอันนี้เช่นเดียวกันนะครับคุณปวดที่กล้ามเนื้อนะครับกล้ามเนื้ออาการปวดก็คือเกิดจากการที่คุณเนี่ยกระทำมันซ้ำๆนะครับทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยอักเสบหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยยังใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมนะครับกล้ามเนื้อมันก็กลับมาเป็นอยู่ในที่เดิมถึงแม้คุณจะรีเซ็ตไปนะครับมันก็กลับมาปวดเหมือนเดิมได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะครับว่าคุณเนี่ยจะปฏิบัติตัวยังไงนะครับหลังจากการรักษานั่นเองนะครับแต่ว่าคุณหมอเขาก็สอนท่ายืดกล้ามเนื้ออะไรหลากหลายหลากหลายมาให้ดูนะครับตรงนี้ก็ยังไงเนี่ยก็ลองไปดูแล้วกันนะครับก็สำหรับผมเนี่ยถามว่าเห็นผลไหมวิธีนี้ก็บอกว่าเห็นผลนะครับแล้วก็เห็นผลเร็วด้วยนะครับบางคนเนี่ยอาจจะกลัวเข็มนะครับก็อาจจะแบบไม่กล้ามารักษาแบบฝังเข็มแบบตะวันตกก็ได้นะครับยังไงก็แล้วแต่บุคคลนะครับแต่อย่างที่ผมบอกก็คือว่าการที่ผมไปฝังเข็มนะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเห็นผลแล้วก็เห็นผลไวด้วยนะครับโอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ